ด้วยนะครับ
ได้ยังไงล่ะครับ ยกมาเบิ่งนี่ได้ยังไงน่ะ
ให้ใครต่อ
กระเป๋าให้หลังวะน่ะ ความสะพายหลัง
ของพี่อนุวัฒน์อ๋อมีคุณFC ผู้ใหญ่ใจดีนะครับมอบผลิตภัณฑ์เนาะขอบพระคุณมากๆ
ครับ เซต 3
โปร 3 แถม 1 2 ชุดเลยโอ้แสดงว่ามี
แล้วก็เห็นเมื่อกี้ให้มอบแม่ออฟด้วย
ครับน้องแม่ออฟด้วยนะครับ2
นะครับ2 กล่อง
กล่องขอบพระคุณมากๆนะฮะ
ครับ FC ชื่ออะไรนะบอก คุณธัญรัตน์บอก กัญญรัตน์นะครับ
สวัสดีครับ FC
อยากได้อะไรต่อครับอยากได้อะไรต่อ
อีก7 เซตยังได้นะ FC นะ
กระเป๋ายังว่าง
ยังขยับได้อีก7เซตนะครับนะ
กระเป๋ายังว่าง
ขออีก7 เซตด่วนเลยอีก7เซตอีก7 เซต
มา ยูทูบเบอร์
7เซต อีก7เซต FC
จำเป็นต้องใช้กระเป๋ายังว่างนะครับ
เซต 1เซต
ครับ
รบกวนลุงจกให้
2ก็ได้นะเซต1 กล่องเซต2กล่องได้
ครับ
เอาไม่เอาชัยชา
เอ้า
นะครับ FC
แนลไม่รู้นะ
ครับไม่เอาชัยชาแนลนะ
ขออีก7 เซตนะครับนะ
เสืออยากได้ไหมเสือ
เสื
ขอบพระคุณมากนะครับพี่วัด
อก็ไม่เอา
เสือพอแล้วพอแล้ว
ผมพี่เสือยกตั้งแต่รางวัลแรกจนถึงตอนนี้ยังไม่เจอชื่อเลย
เต้สวัสดีครับ
นะครับ เป็น
จะอาร์ตชาแนล
อะไรนะฮะ
ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ
ลงได้กอกๆอีกแล้วเหรอ
โอ้จ่าอาร์ตไปอยู่นู่นโอ้
ขออีก 7เซต นะครับ
โอ้เพิ่นหมานกระเป๋าได้เนี่ยนะ
โอ้ โอ้โอ้
ช่องเนี้ยผมเคยให้กระเป๋าเขาใบหนึ่งเกือบ 8,000 บาท
นี่ เสร็จแล้วเขาใช้อะไรลุง
แต่ผมเชื่อว่าเขาจะสละสิทธิ์นะใบเนี้ย
ครับ
เขาจะสละสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้นะ กำลังทำใจอยู่
ครับ
ครับ
ไทยบ้านนอกเด้อรับกระเป๋าใบสะพายเพิ่มอีก1ใบ
อ่ะสละเห็นไหมครับเสียสละสิทธิ์มอบให้ท่านอื่นครับ
นี่ด้วยความมีน้ำใจขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ใบนี้ก็สุดยอดแล้วนะ
เอาเชิญด้านหน้าหน่อยส่งต่อเชิญมาส่งต่อเชิญจกส่งต่อให้หน่อยครับผม
ไม่เหมือนลุงจิมนะรับแล้วรับอีกลุงจิมนะครับ
ที่ส่งจับรายชื่อได้ทองคำ
เชิญจกและส่งต่อนะครับ
นะครับพี่ที่ได้ทองคำนะพี่สาครได้ทองคำนะครับจาก
เอา
FC นะครับ สวัสดีฉันกดไลค์ให้แล้วนะครับขอบคุณมากนะครับ ขออีก7 เซตนะจ๊ะ
ครับ
FC จ๋าอีก7เซต
ครับผมก็ขอบพระคุณทางลีอานะครับ
นะครับ อีก 7 เซตเท่านั้นจะเป็นเซต
แล้วก็ทางคุณลุง
ครับ
นะครับ
1กล่องหรือเซต 2 กล่องก็ได้
สำหรับกระเป๋านะครับ ก็ ทางคุณลุงได้มอบ
นะครับหรือจะเซต 3เซต 3 นะครับมี4กล่อง
ให้เป็นที่เรียบร้อย
ใบนี้กระเป๋ายี่ห้ออะไรเนี่ย
กุชชี่
คอสป่ะคอสนิวยอร์กนะครับ ใบนี้ 8,000 กว่าบาทผมมอบให้ลุงไทยบ้านนอกนะครับ
แต่ว่าลุงพลจะไปใส่แบบหมดสภาพ
ลุงไทยบ้านนอกก็ มอบกระเป๋าใบนี้นะครับให้กับ YouTube ที่เป็น นะครับ
ส่งต่อ
ขอบคุณไทยบ้านนอกนะครับเสียสละนะครับก็ให้เสียสละอย่างนี้ตลอดไปนะครับ จับได้ทองก็เสียสละด้วยนะครับ
เดี๋ยว ที่สละกระเป๋าเพราะว่าจะเอาเคสจะเอาไว้เอาทอง มาจกครับผมจก
สวัสดีทุกท่านนะครับนะครับ
โอ้ย
FC อีก7เซตแล้วนะอีก7เซตเซต1 1กล่องหรือเซต2กล่องก็ได้
ได้แก่
นะครับขอให้ได้เป็นเซตนะครับนะในนามโปร นะครับนะโอลิปลิโปร
ลุงพลป้าแตน
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เนี่ยเราก็เล่นกันเองสองคน
บ่าวนุหลานลุงพล
ได้อยู่นู่น
ฮะ สละสิทธิ์
สละสิทธิ์อีกแล้ว
มามอบโชคมาสละสิทธิ์มามอบโชค
สละสิทธิ์มอบโชคบานุสละสิทธิ์นะครับ
ก็นะครับบานุมันก็มีกระเป๋าอยู่
เป็นกระเป๋าสะพายนะครับพอดีบานุมีแล้วแกก็เลยสละสิทธิ์
ครับ งาน
คนหนึ่งเอาแบ่งกันยืนผมจะให้ยืนตรงนี้จนกว่ากระเป๋าจะออก
ครับผม
ทำไมถึงสละรู้ไหมทำไมนั้น
ให้พูดสักหน่อยให้พูดสักหน่อย
ใครอยากได้
จี
ครับผมก็จับฉลากออกมาเป็นชื่อผมนะครับ แต่มีอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขอมอบสิทธิ์นี้ให้ท่านอื่นนะครับ
ส่งต่อนะส่งต่อนะครับ
ครับ มีที่เสียบไหมที่เสียบอยู่ข้างๆเปิดเลย เปิดเลยแล้วมันจะเป็น พี่ชัยอีก
ครับผม
นะ
เอา
ไม่เอาแล้วครับเยอะแล้วฮะ แบ่งให้ท่านอื่นบ้าง
สละครับสละสละยังไงก็ต้องขอสละลุงตลอดเลย ลุงจิม ลุงจิมมอบโชคคนอื่นต่อเลยครับ
เรามีเวลาแค่ครึ่งวันนะครับผม
ครับ
กระเป๋าใบนี้เราจะไม่โยนกันแบบนี้แล้วนะ
ครับ
ประมาณสัก4 โมงแรง
ครับ ยังไงก็ต้องมีคนโชคดีวันนี้ลุงจิมสละนะครับต้องขอบคุณลุงจิมนะครับที่สละนะครับสิทธิ์นี้นะครับ
FC ขาดอีก 7เซตนะฮะอีก7เซต อีก7เซตนะครับเป็นเซต1กล่องเซต2 กล่องก็ได้
ไม่สละไม่ได้นะครับ
ที่สะดวก
ครับ ครับ
นะครับนะ
สละนะครับครับไป
ถ้าเซต1กล่องก็650 บาทนะครับ
เปิดมา
FC นะครับเซต1 กล่อง
รายชื่อนะครับ
เปิดนี่
1 กล่อง640 บาทเซต1กล่อง1กล่อง640 บาท
โอ้โห
แม่บ้านผมอ่ะแม่บ้านแม่บ้านแม่บ้าน
ฮันนี่สีกกอก
ฮันนี่ฮันนี่ฮันนี่ดูแลนิกกี้แทนผมอ่ะโอ้ยสุดยอดเลยฮันนี่ อยู่ไหนล่ะ
เห็นไหม
ไหนล่ะ
ต้องมีผู้โชคดีนะครับ
ป้าฮันนี่อยู่ไหนล่ะ โอ้นั่งอยู่ข้างหน้า
ครับคุณค่าที่คุณ
ดีจ้ามากดไลค์ 3ช่องแล้วค่ะ
ควร
ครับขอบคุณมากนะครับพี่ PLT ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีทุกท่าน
นะสรุปใบกระเป๋าใบนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ
เดี๋ยวเอาไปให้ข่อยขึ้นเด้อ
นะครับ
ไม่ปิดช่างพงเนาะช่างพงก็รอแล้วรออีกเนาะ
ซื้อกับ
ขอเวลาอีก 2 นาทีสำหรับการเขียนชื่อพี่ๆ YouTube จากการสั่งออเดอร์ของ FC นะครับ อีก 2 นาที
สั่งโปรหนึ่งในน้ำแอดชัยให้แล้วนะครับ
จะจับ สร้อยคอทองคำครึ่งสลึ
ขอบคุณครับ พี่เนตรชนก
ง
คุณเนตรชนกขอบพระคุณมากนะครับพี่เนตรชนก
รอแป๊บเดียวรอคัดชื่อของพี่ๆยูทูบเบอร์ลงในโถให้หมดก่อน
นะครับ นะ ขอบคุณพี่เนตรชนกมากนะคะก็เหลือประมาณอีก6โปรอีก6 เซต
นะครับ อันนี้ FC
ที่รอกันเนี่ยอยากได้ทองใช่ไหมครับ
ถ้าพี่เนตรชนกสั่งแล้วก็จะได้ประมาณ
ฮะ
6เซตนะฮะนะอีก6เซตก็จะครบกำหนดนะครับ
ที่รอ
ได้แล้ว
สละเอาทองไหมครับ
ผมได้2แล้ว
ของแม่ออฟนี่มีกี่สิทธิ์เดี๋ยวดูก่อน แม่ออฟมีตั้ง 12 สิทธิ์เพิ่งได้ไปสิทธิ์เดียวเองเหลืออีก11สิทธิ์ได้ลุ้นทอง
ไซส์อะไร ไซส์ M ใส่ได้ไหม เอาไซส์ M หรือไซส์
นะ
L เอา L ก็ได้ L
RL มา
มาก่อนได้เลือกก่อนนะครับไซส์ L นะครับ
ขอบคุณมากๆครับ ต่อไป
ขอร้อง FC ขอร้องผู้ใหญ่
อันนี้เป็นบอร์ดนะคะ
พิลาวัน
ใจดีอีก2เซต
โคเลให้โคเลมาสั่น
อีก2เซตเท่านั้น
ลุงจิมมี่
ตอนนี้
เอาอย่างนี้
ไปซื้อน้ำมานะคะ
คนนี้ ไม่น่าจะเลือกลายถูกครับ
ใครเอ่ยนะคะ
ต้องให้มวลชนมาเลือก
ใครได้นะคะ
ต้องให้คนมาเลือกไหม อ๋อนี่เขารู้ใจกันเขาบอกว่าเขาเลือกแล้วไปถูกใจแน่นอน ผู้ที่ได้รับรางวัล ทองคำนะครับเป็นสร้อยคอทองคำหนักครึ่งสลึงได้แก่
ชัยชาแนล
เย้
พี่คุยกันแล้วถ้ามันซ้ำพี่จะสละสิทธิ์ไง เอาละไม่ใช่
ทองไม่ซ้ำนะครับ
เมื่อกี้เครื่องร้อนนะคะทำให้มันดับ
กระเป๋าว่าซ้ำครับ
เมื่อกี้พี่ไทยเป็นนอกก็แซงสมัยกิริตนะ เขาสละสิทธิ์นะพี่
พี่ใหญ่
พี่ไม่เอาตัวอย่างเหรอพี่เขาทำดีพี่เอาเป็นตัวอย่างนะพี่
ไม่เป็นไรครับผมยังไม่มี
โอ้
สามคนสั่งมาห้ามสั่ง
ไม่จริงๆถามจริงพี่สละใช่ไหมพี่
สรุปแล้วยูทูบเบอร์พี่ชัยนะคะได้นะคะทอง
โอ้โหสุดยอดมากพี่สุดยอดจริงๆ โอ้ใจแข็งครับใจแข็ง อะไรไหนเลยครับ เส้นแรกครับ
จ้า คุณเอ็นจีสวัสดีค่ะสวัสดีคุณยงค่ะเครื่องร้อนนะคะตอนนี้นะคะ
พี่มันโปร่งนะพี่ มันโปร่งข้างในพี่มันดูใหญ่แต่มันโปร่งพี่
เครื่องเริ่มร้อนแล้วค่ะนะคะเพราะแดดเริ่มมาแล้วเนาะมันเที่ยงแล้วนะคะ
อันนี้ไม่ได้ล็อกนะครับผมล้วงมาจริงๆนะไม่ใช่
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
ล้วงมาจากกล่องจริงนะครับ